เชียงคานนะครับ ตอนนี้ เสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวเยอะ รู้สึกจะมีการเข้าแถวรอคิวขึ้นรถนะครับสกายวอล์คเชียงคานณวันนี้ ร้านขายของเยอะแยะ ทางขึ้นสองแถวนะครับที่จะขึ้นไป ท่องเที่ยวบนสกายวอล์กนะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะ ต้องต่อคิวขึ้นรถ นี่นะครับรถที่จะ ขึ้นไปสกายวอล์ก วันนี้นะครับจะมีรถ มา พาขึ้นไปชม วางยุดซีมือในลายวะ
โอ้หลายครับติดเหย้าสิเหรอ
นี่ทางขึ้นไปสกายวอล์คครับต้องนั่งสองแถวขึ้น ตอนนี้อยู่ทางเข้าสกายวอล์กแล้วนะครับ ไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ แล้วจะมีทางคิวเข้าต้องเข้าคิว
ได้รองเท้ามาแล้วไม่ต้องถอดนะครับสวมทับรองเท้าของท่านเลย
นี่คือทางเข้านะครับ
ไม่ต้องกังวลว่า
ทางเข้าบัตรคิววาง
รองเท้าเราจะหาย หรือว่าหลงกับคนอื่นนะครับ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวกรรมการเราจะเรียกอีกครั้งว่าต่อไปเป็นหมายเลขอะไร
โอ้ไม่ก็เท่ามาจะได้จับคานเลย
อัน ระวังเด้อคันไปเท่า
ก็ยังว่าอยู่เลย เมื่อนแต่
ห้ามรวมตัวกันเยอะนะครับ กระจายด้วยนะครับ ท่านเดินไป
จากทางเข้ามานะครับไหว้ พระพุทธรูปพระพุทธนมินทร์ ศรีมหา นะครับไหว้พระแล้วจะเข้ามาทางสกายวอล์กเดินเข้ามาทางนี้ครับ ชุดใหม่กำลังจะเข้ามาแล้วครับข้างหลังครับ ตอนนี้ยังยืนอยู่ครับลังเลใจว่าจะข้ามไหมข้าม เข้ามาจุดนี้เป็นจุดแรกนะครับสกายวอล์ก นี่คือข้างล่างนะครับที่สกายวอล์กที่เรายืนอยู่นะครับ วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ เราจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ
เดินไปไหนคะเดินไปไหนคะไป
แอบสกายวอล์กนะครับ เอาจะถ่ายคนที่ กล้าที่สุดนะครับทริปนี้กำลังเกาะลาวแล้วเกาะลาวไปแล้วครับ จุดที่3ก็สกายวอล์กนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ จุดที่สูงครับ ข้างหลังคือแม่น้ำโขงสกายวอล์คเชียงคานนะครับที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ คณะทัวร์ของเรานะครับท่านหนึ่งครับกลับแล้วครับไปแล้วครับเดิน <laughs> ข้างหลังและจุดนี้นะครับจะเป็นจุดถ่ายรูปที่เห็นพระพุทธรูป สวยงามนะครับ นี่แหละครับสกายวอล์คแห่งใหม่สถานที่เที่ยวแห่งใหม่อยู่ที่จังหวัดเชียงคาน วันนี้วันเสาร์แล้วครับนักท่องเที่ยวเยอะ ตอนนี้ การนักท่องเที่ยวจะปล่อยให้เขามาเป็นชุดเป็นชุดนะครับ ตรงนู้นเป็นจุดทางเข้านะครับ จะปล่อยนักท่องเที่ยวเข้าไป
หมายเลข10 10สีเหลืองนะครับดูบัตรคิว
นี่แหละครับจุดสกายวอล์ก
สีเหลือง
จุดที่
10สีเหลืองก็เบอร์ต่อไปเลยครับอย่าลืมครับห้ามลืม
ไม่ไปไม่รู้ไม่มาไม่เห็นนะครับ
ต้องรับเอาไปนะครับ
ขาลงนะครับต้องขึ้น รถลงอีก
สามคือขโมยไปขึ้นบ้านมันอย่างเงี้ย เราได้ถามว่าจะหลับ
ทีมงานเรา จากขาสั่นมายืนรอรถอีกนะครับ เป็นไงครับสกายวอล์กเมื่อกี้นี่เป็นไง
โอ้ยเหนื่อยเลยค่ะ
เหนื่อยหลายวันนั้นบ่
เหนื่อยหลายจนว่าใจ วิววิว
เหนื่อยหลายจน รีบย่างเข้าไปรีบออกเตี๋ย
โอ้ยจับสาวเสื้อแดงไปใส่เสื้อแดงมาครับ
เอา คือว่าผูกเป็นมูซะกัน <laughs> อันนี้จะ เข้าแถว ขึ้นรถลง